สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องของเรา วันนี้จะเสนอเรื่องงานจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อ เอ ไอ เข้ามาแทนที่ คุณเคยคิดบ้างไหมว่างานที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้ อาจจะไม่ใช่งานที่คุณจะทำได้ในอีก ห้า ปีข้างหน้า หรือแม้แต่ สอง ปีข้างหน้าก็ได้ และ เอ ไอ คือปัญญาประดิษฐ์กำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกของการทำงานอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลายอาชีพที่เคยมั่นคง วันนี้กลับถูกตั้งคำถามว่ายังจำเป็นอยู่หรือไม่ และอีกหลายอาชีพใหม่ก็เกิดขึ้นมาแทนที่ เราจะพาคุณไปสำรวจว่า เอ ไอ เข้ามามีบทบาทอย่างไร งานแบบไหนเสี่ยงหายไป งานแบบไหนจะเกิดขึ้นใหม่ และเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร เพื่อให้อยู่รอดในโลกที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนี้ เริ่มจากการมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ของการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยี ทุกครั้งที่มีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้น มันก็มักจะเปลี่ยนโลกของการทำงานเสมอ เช่นการปฏิวัติอุตสาหกรรมในศตวรรษที่ สิบแปด ที่เครื่องจักรไอน้ำเข้ามาแทนแรงงานคนจำนวนมาก หรือการมาของคอมพิวเตอร์ในศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่เปลี่ยนทุกอุตสาหกรรมไปตลอดกาล และวันนี้เรากำลังอยู่ในยุคของปัญญาประดิษฐ์ที่เรียนรู้ได้เอง ทำงานได้เอง และอาจจะฉลาดกว่ามนุษย์ในหลายด้าน ตัวอย่างชัดเจนคือ เอ ไอ ที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล การเขียนบทความ การสร้างภาพ เสียง และวิดีโอ ไปจนถึงการควบคุมหุ่นยนต์ ที่สามารถทำงานซับซ้อนได้เหมือนมนุษย์ ความสามารถเหล่านี้กำลังส่งผลกระทบกับอาชีพจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นนักบัญชี นักกฎหมาย นักออกแบบกราฟิก ครู นักข่าว คนทำงานบริการ หรือแม้แต่หมอและวิศวกร เพราะ เอ ไอ ไม่ได้เพียงแค่ทำงานซ้ำๆได้เร็วกว่าและถูกกว่า แต่ยังสามารถคิด วิเคราะห์ และสร้างสรรค์ได้ในระดับหนึ่งด้วยเช่นกัน แล้วงานแบบไหนที่มีความเสี่ยงสูงที่สุด คำตอบคือ งานที่ใช้ความรู้และทักษะที่ชัดเจน และสามารถคาดเดาได้ เช่น การกรอกข้อมูล งานเอกสาร งานวิเคราะห์ตัวเลข งานแปลภาษาเบื้องต้น หรืองานสร้างคอนเทนต์ที่ซ้ำๆ เอ ไอ สามารถเรียนรู้จากข้อมูลจำนวนมหาศาล และทำงานเหล่านี้ได้อย่างแม่นยำ และรวดเร็วกว่า แต่งานที่ยังคงปลอดภัยในตอนนี้คือ งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เชิงลึก งานที่ต้องใช้ความเข้าใจทางสังคมและอารมณ์ เช่น การเจรจาต่อรอง การสร้างแรงบันดาลใจ การออกแบบนวัตกรรมใหม่ๆ รวมถึงงานที่ต้องการทักษะเชิงกายภาพที่ยืดหยุ่นและซับซ้อน เช่น ช่างฝีมือ ศิลปิน หรือแม้กระทั่งอาชีพที่ต้องการความเป็นมนุษย์สูง อย่างนักจิตวิทยา แต่ในระยะยาว แม้แต่งานเหล่านี้ก็อาจถูกท้าทายเช่นกัน เพราะ เอ ไอ กำลังพัฒนาให้สามารถเลียนแบบพฤติกรรม และความเข้าใจทางอารมณ์ของมนุษย์ได้มากขึ้นเรื่อยๆ คำถามคือ เราจะอยู่รอดได้อย่างไรในโลกที่ เอ ไอ เข้ามาแทนงาน คำตอบคือ การเรียนรู้และการปรับตัว เราจำเป็นต้อง upskill และ reskill อยู่ตลอดเวลา ทักษะที่ควรพัฒนาคือ การคิดวิเคราะห์ขั้นสูง ความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน และความสามารถในการทำงานร่วมกับ เอ ไอ แทนที่จะถูกแทนที่โดยมัน ยกตัวอย่างเช่น แทนที่จะกลัวว่า เอ ไอ จะมาแทนการเขียนบทความ เราสามารถใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือในการช่วยคิด ช่วยร่างไอเดีย แล้วเราค่อยใส่มิติความเป็นมนุษย์ลงไป เพื่อสร้างผลงานที่ลึกซึ้งและแตกต่างมากขึ้น นอกจากนี้โลกยังต้องการผู้ควบคุมและดูแล เอ ไอ เช่น นักพัฒนา นักวิจัย ผู้กำหนดนโยบายด้าน เอ ไอ และผู้ตรวจสอบจริยธรรมของ เอ ไอ เพราะยิ่ง เอ ไอ มีอำนาจมากเท่าไหร่ ยิ่งต้องมีคนกำกับดูแลมากขึ้นเท่านั้น และนี่ก็คืออีกหนึ่งเส้นทางของอาชีพใหม่ที่จะเติบโตในอนาคต โลกของการทำงานในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า อาจแตกต่างจากสิ่งที่เราคุ้นเคยโดยสิ้นเชิง เราอาจไม่ได้มีงาน เก้าโมงเช้า เลิก ห้าโมงเย็นเหมือนเดิม แต่จะเป็นงานที่ยืดหยุ่นมากขึ้น ทำงานร่วมกับ เอ ไอ มากขึ้น และบางครั้งอาจไม่ต้องทำงานหนักเหมือนเดิม เพราะ เอ ไอ จะช่วยจัดการส่วนใหญ่แทนเรา แต่ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ความเหลื่อมล้ำ คนที่มีทักษะในการใช้ เอ ไอ จะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ส่วนคนที่ไม่ทันการเปลี่ยนแปลงนี้ อาจถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และนี่คือสิ่งที่สังคมต้องหาทางออก ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา การสร้างระบบสวัสดิการใหม่ หรือแม้แต่การหารูปแบบเศรษฐกิจใหม่ๆ เช่น Universal Basic Income ที่หลายประเทศเริ่มทดลองใช้ เพื่อลดผลกระทบจากการที่งานทำจำนวนมากหายไป เอ ไอ ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือเครื่องมือที่จะทำให้มนุษย์ก้าวไปอีกขั้น คำถามคือ คุณจะใช้มันอย่างไร จะกลัวการเปลี่ยนแปลง หรือจะเรียนรู้และปรับตัวเพื่ออยู่รอดและเติบโต ในโลกที่กำลังจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป งานจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะ เอ ไอ กำลังเข้ามาแทนที่ทุกสิ่งที่เราเคยรู้จัก และคุณคือคนที่จะต้องเลือกว่าจะเป็นผู้ถูกแทนที่ หรือเป็นผู้ใช้ เอ ไอ เพื่อสร้างอนาคตใหม่ให้กับชีวิตตัวเอง